สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับก็แถวๆนี้ก็จะเป็นแบบถนนราชดำรินะก็จะมีร้านขายของอะไรต่างๆเยอะแยะ ด้านนั้นจะเป็นสกายวอล์กอาร์วอล์กนะครับที่จะไปเชื่อมต่อประตูน้ำกับ ห้างเกสรวิลเลจ ตรงนั้นก็จะเป็น สวน ปทุมวนานุรักษ์นะครับที่เพิ่งเปิดให้บริการไปไม่นานเดี๋ยวเราจะ พาเดินเล่นนะอันนี้คือโซนถนนราชตรงโซนแยกราชประสงค์นี่ราชดำริ1นะครับ ราชดำริ1เดี๋ยว ลองเดินไปดูว่า เราจะเดินไปที่ไหนกันบ้างนะฮะ โอ้ของเก่ง120พาทุกคนเดินเล่น แถวแยกราชประสงค์เนาะ เป็นช่วงเย็นๆเนาะ เผื่อแบบ เดินเล่นมีอะไรราชดำริ2นะครับโอ้คนเยอะมากเลย ทำไมคนเยอะจัง โอ้ อ๋อนี่เขามีแบบ ขายของ เดี๋ยวแต่ว่า ขายของกัน เยอะแยะเลย อันนี้เป็น The Market นะครับเป็นห้าง The Market นะที่สามารถที่จะมาเดินเล่นได้นะครับ ห้าง The Market อู้ นี่ เดี๋ยวเรา พาเดินชมบรรยากาศด้านล่างนิดๆหน่อยๆเนาะ อันนี้คือ อู้แต่ว่าของขายบนฟุตบาทเยอะจัง <laughs> เก่า โอ้โห โอ้ ดูวุ่นวายจังเลยเนาะ <laughs> ดูมันวุ่นวายเล็กๆเนาะ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปนู่นเลย แล้วค่อยขึ้น สะพานลอยย้อนกลับไปที่เซ็นทรัลเวิลด์นะฮะ โอ้สามล้อจอดเรียงยาวเลยตรงนี้ จอดยาวๆ ตรงนี้เป็นแบบ รถสามล้อยาวเลยอ่ะ อันนี้บินบิ๊กซีราชดำรินะครับ บิ๊กซีบิ๊กซี เขามีแบบอันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ ร้านผลไม้น้ำผลไม้อ่ะเยอะจัง ร้านน้ำผลไม้ที่มันเป็นแบบ พวกน้ำทับทิมน้ำส้มอะไรเงี้ยเนาะ เดี๋ยวลองเดินไปดูว่ามีอะไรอันนี้เป็นป้ายรถเมล์นะฮะ ป้ายรถเมล์ตรงบิ๊กซีราชดำรินะ มีไปแบบหลายที่อยู่นะ อันนี้มีหลายสายให้มีรถ ถ้าใครจะมาเนี่ยมีรถเมล์หลายสายนะสาย2 13 14 1 7 5 4 7 3 7 3กไก่7 4 7 6 7 7 1 0 7 2 0 4 504 505 511 514แล้วก็ A3 นะครับ อันนี้คือที่ผ่านตรงนี้นะ ถ้าใครจะมาก็คือนั่งรถขสมกมาก็ได้นะครับ แต่ว่าตรงหน้าบิ๊กซีนี่คือวุ่นวายมาก รถ คือ แค่ รถสามล้อรถ สามล้ออะไรต่างๆก็จอดไปกินไปหนึ่งเลนแล้วอะ <laughs> ตรงหน้าบิ๊กซีอะ ก็คือจริงๆอะรถมี3เลนนะ เนี่ยรถมี3เลนแต่ว่า เนี่ย รถ3เลนแต่ว่าเขาก็ จอดกันไป1เลนอันนี้คือโรงแรมอโนมานะครับนู่นฝั่งด้านนู้นจะเป็น บิ๊กจะเป็นเซ็นทรัลเวิลด์รู้สึกว่าจะมี งานมีเทศกาลอะไรอยู่นะเดี๋ยวเราค่อยไปเดินเนาะ มีอะไรอีกนะเกสรวิลเลจนี่คือเกสรวิลเลจนะครับด้านหน้าของเรา งงมากตรงที่มันเป็น เดอะมาร์เก็ตกับ ที่แบบบิ๊กซีอะ รถวุ่นวายมาก จอดเต็มถนนเลยถนนตรงนั้น วุ่นวายมากเลยพอมาแบบผ่านมาตรงนี้ก็โอเคหน่อย ไป นี่คือพาเดินเล่นเฉยๆนะ พาเดินดู ว่าโซนนี้มันเป็นยังไงบ้างโซนนี้ในกรุงเทพมัน <laughs> วุ่นวายขนาดไหน นี่เกสรวิลเลจนะครับในเกสรวิลเลจก็จะมีแบบร้านค้าเยอะแยะเลยเดี๋ยวเราพาไปดูตรงนู้น พาไปดูตรงแยกราชประสงค์นะครับ ช่วงนู้นนะที่เขามีแบบจัดปีใหม่ช่วงที่มันยังไม่มีโควิดอ่ะแล้วเขามีจัดปีใหม่อ่ะเรามาเนี่ยนับตรงนี้มันจะมีป้ายเห็นไหม ข้างบนน่ะ ที่มันจะเป็น ป้ายที่เขียนว่าเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ย มันจะเป็นจอมอนิเตอร์ยักษ์นะครับเขาก็จะนับ5 4 3 2 1 0คนเยอะมาก เบียดกันแบบโอ้โหขนาดตัวสูงขนาดนี้แทบตายหายใจไม่ออก อันนี้คือนักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับส่วนมากบิ๊กซีราชดำริจะไม่ค่อยมีคนไทยเดินนะ <laughs> จะเป็นแบบส่วนมากจะเป็นต่างชาติเดินนะ คนไทยจะเดินน้อย เขามาซื้อของฝากกันนะ นี่คือเป็นของ สินค้าผลิตภัณฑ์ Apple นะฮะ อยู่ด้านหน้า เดี๋ยวเราเดินไปด้านนี้ เดี๋ยวค่อยไปเดินเล่น รู้สึกว่ามันจะมีงาน อาหารอะไรสักอย่างอยู่ตรงนู้น ไปเดินแบบว่าหาซื้อของกิน ก่อนกลับบ้าน ตรงนี้เป็นถนนเพลินจิตนะครับ ถนนเพลินจิต ไปทางซ้ายมือนะฮะแต่ว่าถนนทางตรงนี้จะเป็นถนนราชดำรินะครับ ซึ่งตรงนี้เราต้องเลี้ยวเพื่อที่จะไปขึ้นสกายวอล์กด้านบนเพื่อที่จะไป เซ็นทรัล จริงๆขึ้นตรงนู้นได้นะแต่ว่าเราอยากเดินพาทุกคนดูบรรยากาศด้านล่างก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปดูบรรยากาศด้านบนต่อ เกสรวิลเลจนะครับ ด้านในก็เป็นร้านแบบ ทั่วไปอะ ร้านเสื้อผ้าซึ่งเราก็ไม่ค่อยได้ซื้ออะไรในนี้หรอก <laughs> ส่วนมากถ้ามาเกสรเนี่ยก็จะมาแบบ กินมากินน้ำมาคาเฟ่มาอะไรอย่างนี้มากกว่านะแต่ว่าอาจจะไม่ได้มา ซื้อสินค้าเนาะ ราคามันก็จะพอสมควรนี่ อันนี้คือโรงแรมนะครับ เดี๋ยวไปทางนี้ด้วย นี่เดี๋ยวเราต้องขึ้นตรงนี้ อันนี้ก็เป็นโรงแรมนะ Intercontinental Intercon นะโรงแรม Intercon Bangkok นะครับ เดี๋ยวขึ้นด้านนี้ เดี๋ยวเราจะมาขึ้นตรงบันไดนี้แหละ BTS อันนี้ BCA BTS ชิดลมนะครับ เดี๋ยวให้ดูยาวๆไปเลยเนาะ ไม่ต้องตรงตัดละ เนี่ยเราก็เดี๋ยวเราไปเดิน R Walk นะครับเนี่ยเขาเขียนไว้ R Walk เดิน R Walk ย้อนไปดูตรงห้าแยก ราชประสงค์ คนก็เยอะรถก็เยอะทุกอย่างเยอะไปหมด เอาจริงๆคือใครที่อยู่ต่างจังหวัดน่ะสบายแล้ว ใครอยู่ต่างจังหวัดสบายใจแล้วดีแล้วที่ได้อยู่ต่างจังหวัดอ่ะ แล้วก็ นานๆแวะมาเที่ยวกรุงเทพทีหนึ่งก็ดี ชีวิตจะแบบสบายใจ ถ้าอยู่กรุงเทพทุกวันนะ แค่แบบว่าระยะเวลาในการเดินทางก็ใช้เวลานานแล้ว แล้วเวลาเดินทางก็คือไม่ได้นะถ้าสมมติว่าเวลาเดินทางเราออกช้าไปแค่แบบ5 นาทีบางทีแบบว่า ช้าไปเป็นชั่วโมงเลยนะ เราต้อง plan เวลาในการเดินทางดีๆรถเยอะคนเยอะ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่ามันก็จะแบบมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมีสีสันแสงสีเสียงอะไรเงี้ยเยอะนะ มันก็จะต่างจากต่างจังหวัดนะแล้วแต่คนชอบอะ นี่ฝั่งข้างนี้ นี่เลย อันนี้ก็จะแบบคนจีนก็จะมาเยอะว่าเยอะเหมือนกันนะครับตรงนี้ ศาลพระพรหม ส่วนมากก็นักท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันเนาะ เพราะว่าคนไทยก็มีแต่ว่าคนไทยก็จะไม่ได้มาไหว้ทุกวันนะ ส่วนมากที่เห็นเยอะๆก็จะเป็นนักท่องเที่ยวพอสมควรนะ นี่เลยนะครับด้านนี้ก็ถนนราชดำริเนาะ ไปทางแบบสีลมนะครับ ตรงนี้คือที่เห็นไปทางนู้นเป็นสายสีลมนะ ไปสายสีลม แต่ว่าฝั่งทางนี้ที่ตรงไปเนี่ย ไปทางเทอร์มินอลอันนี้คือไปทางเทอร์มินอล 21 นะครับไปทางเคหะนะครับสมุทรปราการ สาธุ ไปให้ดูประมาณนี้ ที่คือขึ้นมาด้านบนเพราะว่าเราจะมาให้ดูบรรยากาศด้านบนนะครับ นี่เลย นี่คือ แยกราชประสงค์นะครับ อันนี้คือแบบถนนที่กลางคืนน่ะสวยนะเวลาถ่ายรูปเพราะว่าไฟมันจะเป็นแบบไฟสีแดงเต็มถนนเลยรถเยอะไงรถติดไง เนี่ยแยกราชประสงค์นะครับ ห้างสำคัญก็จะมีเซ็นทรัลเวิลด์นะครับมีประตูน้ำเป็นแพลทินัมแฟชั่นมอลล์นะครับมี เกสรวิลเลจนะครับมีบิ๊กซีราชดำรินะครับแล้วก็มีเดอะแบงคอกนะครับ อันนี้คือแบบสำคัญสำคัญแถวๆนี้เนาะ แล้วก็ถ้าเดินตรงไปตรงนู้นเดินไปก็ได้นะครับก็จะเป็นแบบสยามพารากอนนะสยามดิสคัฟเวอรี่สยามเซ็นเตอร์ มีแบบพวก ห้างต่างๆมาบนคลองอะไรเงี้ยก็เดินไปได้นะครับไม่ได้ไกลนะ เดี๋ยวเราพามาดูด้านนี้ เดี๋ยวให้ดูแบบฝั่งทางนี้แทนนะครับ ก่อนที่จะจบเนาะ แยกราชประสงค์นะฮะ อันนี้เอราวัณแบงคอกนะฮะ คน รถก็เยอะคนก็เยอะ คือตอนนี้เนี่ย ส่วนมากตอนนี้คือคนจะไม่ค่อยจอดตรง ทางม้าลายเพราะมันจะมีเสียงเนาะมันจะมีเสียงแบบตึ้งตึ้งตึ้งกรุณาอย่าจอดรถขวางทางม้าลายค่ะแต่ว่าบางคนก็ยังจอดอยู่นะ คนไทยไม่ค่อยชอบทำตามกฎระเบียบต้องให้เขาบังคับอะ ไป ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ให้ดูคร่าวๆเนาะเผื่อแบบใครที่ยังไม่เคยมากรุงเทพก็จะได้เห็นบรรยากาศคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวแบบถ้าซันไปไหนเดี๋ยวซันจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะฮะ เล็กๆน้อยๆนะครับ ไปดีกว่าบ๊ายบายสวัสดีครับ